คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับนะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคย รองโตเซียนะเพื่อนอ้อยใครที่เข้าไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยละกันนะเพื่อนนะเออนะ <coughs> วันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลา bonus time นะเพื่อนนะ bonus time ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่เกมนะเพื่อนนะและก็ยังมีเพื่อนในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูอีกหลากหลายเกมเลยนะใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะใครอยากเข้ากลุ่ม bonus time ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเพื่อนจ๋านะอย่าลืมว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์นะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์เท่านั้นนะจ๊ะวันนี้ก็ มาเล่นเกม <coughs> มาจองเวหนึ่งอีกแล้วนะครับท่านนะโอ้วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเพื่อนนะเอาทุนมาหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะแม่จ๋านะอ่ะวันนี้ขอเริ่มที่ bet สองแล้วกันนะ อ่ะ bet สามดีกว่านะเพื่อนนะมา bet สามดีกว่าไปเลยดีกว่า ไปเลยดีกว่าจะได้ไม่มีเสียเวลานะเออไม่พูดบ้ามนำเบงพูดมากอะไรนักหนานะเออ สวย มาต่อหรือเปล่าสวยงามพระรามแปดไปเลยนั่นดอกนี้โอ้โหหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์บาทเบอร์ มาดับเบอร์เอาสวยงามไปแดงลูกพ่อดอกนี้ยังไงไอหมามามาอีกสามสิบเจ็ดบาทแล้ววายสามสี่ตัวไปเลยโอ้โหหนึ่งร้อยแปดบาทก็มาแล้ว และยังไงต่อโอ้โหมาเรื่อยๆไอเขียวลูกพ่อไปลูกสวยงามไหลไปอีกมันร่องไหลไปอีกสวยงามสามสิบเก้าบาทก็มาแล้วห้าขีดก็มาโอ้โห ห้าขีดช่องแรกไม่เข้าเพื่อนโอ้โหแล้วดอกนี้ได้มาเท่าไหร่วะดอกนี้ได้มาเท่าไหร่โอ้แป๊บเดียวแม่งมาเลยนะดอกแรกนะเออสองร้อยยี่สิบหกบาทโอ้โห แป๊บเดียวกำไรขึ้นสะสี่ร้อยกว่าบาทเลยนะโอ้โหเบสามแม่งมาได้นะเพื่อนเบสามแม่งมาได้ว่ะเฮ้ยนะ อือหืออย่าบอกนะว่ามาแค่ต้นเกม อย่าบอกนะว่ามาแค่ต้นเกมนะเบิร์ดนะไม่เอาเลยไม่ไหวนะเฮ้ยไม่ไหวจริงๆนะสามร้อยแปดสิบกว่าบาทแล้วนะเฮ้ยจริงๆนะจริงๆนะเพื่อนๆเอาเหอะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยละกันนะเพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยเออเออเอ โอเคนะเพื่อนๆนะเออไม่มีอะไรมากมายนะสำหรับผมก็ เออ ใครที่ยังไม่ชมคลิปเก่าๆก็ ไปชมคลิปได้นะจ๊ะเพื่อนจ๋ากดเข้าไปที่ช่องผมนะจ๊ะเอาและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะเพื่อนนะก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์เท่านั้นนะจ๊ะเออแล้วก็ยุทธใหม่ด้วยเพื่อนตอนนี้ยุทธใหม่นะยุทธใหม่นะฝากเข้ามาสามร้อยบาทครั้งแรกนะเพื่อนจะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ไปเลยถาวรนะแล้วเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกได้อีกร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเอาและมันไหลมาต่อเรื่อยๆมันไหลมาต่อเรื่อยๆเพื่อนห้าสิบเอ็ดบาทเข้ามาแล้วโอ้โหแล้วดอกนี้มันมาแล้ว มันมาอีกแล้วครับท่านนะโอ้โหแปดสิบเก้าบาทนะเมื่อจ๋านะโอ้โหดอกนี้ปังไปอยู่ปังไปเย่อยู่นะอืม อ่าเดี๋ยวต่อไปผมขึ้น bet ได้เลยนะเพื่อนนะเดี๋ยววายมาโอ้ยดอกนี้เป็นไงสิบสี่บาทเข้ามาแล้วไอ้แดงอีกสวยงามดอกนี้แดงเจ็ดสิบสองบาทนะจ๊ะเพื่อนจ๋านะดอกนี้ได้มาอีกแปดสิบแปดบาทยี่สิบสตางค์นั้นเพื่อนมาขอไปที่ bet ห้าเลยละกันนะ bet ห้าไปเลยมาปั่นไปเรื่อยๆปั่นไปเรื่อยๆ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 ไปลูกนะเออไม่ได้วันอะไรแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะเพื่อนจ๋านะจ๊ะนะจ๊ะ โอ้โหไม่มีอะไรมากมายนะ ก็เพื่อนๆคนไหนพี่ๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์อ้าวห้าขีดดอกนี้สวยงามเจ็ดบาทเข้ามาและอะไรต่อโอ้โหไม่มีต่อนะสามสิบบาทเออไม่เป็นไรนะกำไรตอนนี้มาห้าร้อยบาทแล้วกำไรตอนนี้มาห้าร้อยบาทแล้วทุนมาหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทว่าเออน่าใช่แหละวันนี้เบิร์ดเบิร์ดนะ เอาโอเค are you ready วะเอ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 นะอ้าวแล้วดอกนี้หมามามาอีกแล้วแดงลูกพ่อสวยงามเก้าสิบบาทเข้ามาและคูณสามเข้าไปโอ้โหสวยงามยี่สิบบาทมาว่ะมันมาเกียงโอ้โหดอกนี้ฟรีน่าจะเข้านะเออมาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะเพื่อนมาขอเปิดขออัตโนหมุนหน่อยนะสักห้าสิบหมุนนะขอเปิดเทอร์โบด้วยนะจ๊ะเพื่อนจ๋านะขอเปิดเทอร์โบด้วยนะจ๊ะเพื่อนจ๋าเนี่ยโอ้โหอ้าวแล้วสวยงามหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทเอาละค้างเลย และค้างไปเลยครับพี่น้องนะอ่าไม่ไหวนะอย่างนี้ไม่ไหวแล้วอ่าสวยงาม โอ้โห มันขบอได้แค่นี้หรอโอ้โหได้อะไรหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะเพื่อนอ่าไม่เป็นไรนะพอได้อยู่นะกับ bet ห้ากำไรตอนนี้มาเจ็ดร้อยกว่าบาทแล้วนะจ๊ะเพื่อนจ๋านะกำไรตอนนี้มาเจ็ดร้อยกว่าบาทแล้วนะจ๊ะ มาต่อเรื่อยๆเอาแล้วมันอย่าว่าเอาแล้วเข้าฟรีไปเรียบร้อยนะเพื่อนโอ้โห ถึงว่าทำไมมันหายไปนานนะเออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรนะขอจิบน้ำนิดนึงนะจ๊ะขอแห้งหน่อยอืม สวย เอาแล้วไหลมาต่อเรื่อยๆโอ้โห มาหน่อยก็ได้เออสวยงามดอกนี้ยังไงเหรอเฮ้ยโอ้โห มาต่อก็ได้ไหมอ่ะเอ้ยสวยมาแล้วมาแล้วยังไงต่อห้ากลมอ้ามัน มันขัดจังหวะมันขัดใจเอาแล้วมันจะขีดมันจะเกิมมันจะเค็มไหมเนี่ยเอาเค็มไปเรียบร้อยโอ้โห เกินปุยเก้าสิบหกบาทเองโอ้โหเพื่อนไม่ไหวว่ะเฮ้ยไม่ไหวว่ะเฮ้ยกำไรตอนนี้มาแปดร้อยกว่าบาทแล้วเอามาต่อหรือเปล่ามาต่อหรือเปล่าเพื่อนมาสวยหนึ่งบาทหนึ่งบาทมาแล้วเบื่อเอาแล้วหนึ่งบาทเอาสิบสามบาทก็มาแล้วดอกนี้ ไม่เฟียวเท่าไหร่ไม่เฟียวเท่าไหร่โอ้นะก็ <coughs> เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยละกันนั้นเพื่อนนะเออสำหรับน้องๆหนูๆคนไหนที่ชมกีบี้อยู่นะถ้าเกิดอายุต่ำกว่าสิบแปดร้อยล้านปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะครับก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามไปเด็ดขาดเด้อนะจ้านะจ้าน้องจ๋านะ โอ้ยกำไรตอนนี้มาแปดร้อยกว่าบาทแล้วกำไรตอนนี้มาแปดร้อยกว่าบาทแล้วนะจ้าเพื่อนจ๋าเนี่ย <coughs> มาต่อสวยงามอ้าวสวยงามมาต่อดิมา มาต่อเรื่อยๆลูกหมด หมด หมดไม่เป็นไรมาขอขึ้นเป็น bet เจ็ดละกันนะจ๊ะขอขึ้นเป็น bet เจ็ดแล้วสักห้าสิบหมุนไปเพื่อนนะสักห้าสิบหมุนไปแบบเปิดเทอร์โบอย่าไปหวั่นอย่าไปหวั่นอะไรกันทั้งนั้นนะตอนนี้กำไรเหลือเจ็ดร้อยแล้วกำไรเหลือเจ็ดร้อยแล้วอ่ะไม่เป็นไรยังไม่เครียดเท่าไหร่ยังไม่เครียดเท่าไหร่เออ เฮ้ยเกินไปเกินไปไม่มาเลยเหรออือหือ เพื่อนๆเอาไงดี เอาไงดี อ้าวสวยงามยี่สิบแปดบาทเข้ามาอ้าวสิบสองบาทมาต่อสวยงามหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทเอาตีกำไรคืนตีกำไรคืนที่ดอกนี้โอ้โห มาแล้วมันมาแล้วเออสองร้อยสี่สิบห้าบาทนะดอกนี้โอ้โห พอได้เรื่องอยู่ก็พอได้เรื่องอยู่ในจ้างน้องจ๋านะอือหือ มาว่ะดอกนี้เฮียมาว่ะเฮ้ย เพื่อนๆมาได้อยู่นะ โอ้โหดอกนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาทนะจ๊ะน้องจ๋านะเออยังพอได้เรื่องอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวต่อไปผมขึ้น bet สิบได้เลยละกันนะ bet สิบไปเลยอย่าไปหวั่นวันนี้เราจะหวด bet หนักนิดนึงนะจ๊ะอ่าแล้ววายสองตัวมาสวยงามหนึ่งร้อยสามบาทอ่ะไม่เป็นไรนะมาต่อเรื่อยๆมาต่อเรื่อยๆไม่มาไม่มาไม่มาไม่ต่อเลยเฮ้ยโอ้โหเมื่อ โอ้โห ก็เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่อยากดูเกมอะไรนะคอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะจ๊ะทุนเท่าไหร่ก็คอมเมนต์ขอกันมานะเออไม่มีอะไรมากหรอกนะเพื่อนอ้าวแล้วจบกันไปที่เรียบร้อยนะ กับห้าสิบหมุนมาขอขึ้นไป bet สิบละกันนะเพื่อนนะขอสักเก้าสิบหมุนไปนะห้าสิบหมุนรัวๆไปเลยนะห้าสิบหมุนรัวๆไปเลยนะจ๊ะห้าสิบ auto เพื่อนนะโอ้ยมาหน่อยก็ดีนะมาหน่อยก็ดีนะเก้าร้อยกว่าบาทแล้วกำไรตอนนี้มาเก้าร้อยกว่าบาทแล้วเพื่อนเอาไม่มาเลยเหรอไม่มาหน่อยเหรอโหลสวยงามพระรามแปดไปเลยนะ สามบาทเองเหรออ่ะสามบาทเองแล้วเจ็ดบาทก็มาแล้วอะไรต่อหูฟรีไม่เข้าอีกเหี้ย สองสามรอบเลยเนี่ยมันมาอย่างเงี้ยสองตัวซ้อนเนี่ยอืมนะ มันเข้ายังไงแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเกลือเหมือนเดิมหรือเปล่านะเมื่อกี้แม่งเกลือมากนะ bet เท่าไหร่ bet ห้ามั้งเบิ้ล bet bet สี่ไม่รู้ bet สามไม่รู้จำไม่ได้นะเออ คือคือแบบกะเหล่ากะลาปลากระป๋องมากปลากระแป่งปลากระแหล่งกระแหล่งก็หลงวะนะเพื่อนเออ ก็ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่อยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกนะ อยากเข้ากลุ่มวัฒนธรรมก็อย่าลืมลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยละกันนะจ๊ะลิงก์ใต้คอมเมนต์เท่านั้นนะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะเมื่อจ๋านะเออมาหน่อยก็ดีเฮ้ยมันเหลือหกร้อยกว่าบาทแล้วเฮ้ยมาหน่อยก็ดีนะมาหน่อยก็ดีนะสวยงามพระรับโอ้โหขอขึ้นเป็น bet ยี่เลยได้ไหม ขอขึ้นเป็น bet ยี่เลยได้ไหมฮะขอลองปิดเทอร์โบแล้วก็ สักสิบหมุนไปก่อนนะถ้ามันไม่ดีขึ้นก็ต้องเปิดเทอร์โบเหมือนเดิมให้มันเร่งรอบเหมือนเดิมนะจ๊ะ <coughs> ไม่มาจริงดิ ไม่มาจริงดิฮัลโหลไม่มาจริงๆหรอฮัลโหลสวยงามพระรามแบบเลยดอกนี้หกบาทเข้ามาอ่ะและสี่บาทก็มาเป็นสิบบาทนะจ๊ะน้องจ๋าเออโอ้โหสิบบาทเองเหรอเฮ้ยมันไม่ดีขึ้นใช่ไหมมันมาไม่ดีขึ้นใช่ไหมมันมาไม่ดีขึ้นใช่ไหมฮัลโหลเฮ้ยมาหน่อยก็ดีนะมาหน่อยก็ดีเพื่อนๆนะมาหน่อยก็ได้มาหน่อยก็ดีอะไรก็ได้อะไรก็ดีนะโอ้โห อ่ะขอเปิดเทอร์โบแล้วกันนะ bet ยี่สิบนะขอสักสามสิบหมุนไปเพื่อนนะขอสักสามสิบหมุนไปนะจ๊ะน้องๆจ๋าอ่ะอ่ะแล้วค้างไปเลยค้างไปเลยครับพี่น้องนะอ่ะมาดีสวยงามต่อดีดอกนี้ ต่อเรื่อยๆลูกสวยงามไอแดงลูกพ่อและอะไรต่อโอ้ยหนึ่งร้อยแปดสิบหกบาทก็มาละห้าสิบบาทต่อสวยงามตรงนี้สองพันสี่ร้อยบาทโอ้ my god มาแล้วมันมาแล้วจ้ามันมาแล้วจ้าโอ้ย โอ้ holy shit holy shit ดอกนี้ bet ยี่สิบแม่งเข้ามาดีๆนะสามสิบหมุนก็เปิดเทอร์โบโอ้โหห้าสิบหมุนใช้ไม่ได้นะดอกนี้สามพันหนึ่งร้อยสิบบาทโอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งมาดีว่ะเฮ้ย สวย อือหือ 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 สี่ร้อยห้าสิบเอาแล้วมาหนึ่งร้อยกว่าบาทเอาสวยงามเข้ามาต่อโอ้โหสามสิบบาทเข้ามาแล้วอะไรต่ออะไรต่อครับพี่น้องโอ้โห combo อย่างนี้ combo อย่างนี้กูติดใจดิครับน้องๆเออนะโอ้โหดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เออเก้าร้อยสี่สิบสี่บาทนะจ๊ะน้องจ๋านะโอ้โหสุดยอดกล้วยทอดสองถุงไปเลยนะเออ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะเพื่อนนะยุทธใหม่นั้นเพื่อนฝากเข้ามาสามร้อยบาทครั้งแรกนะเพื่อนจะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ไปเลยและก็ยังเพิ่มอัตราการแตกอีกร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเอ้าและดอกนี้มาอีกหนึ่งพันหกร้อยโอ้ my god มาดอกจริงมาดอกจังมาหลักสังลงโอ้โหเพื่อนนะสุดยอดปังมาดิเย่ไปเลยสุดยอดปังมาดิเย่ไปเลยนะเพื่อนโอ้โหดอกนี้มาปังไม่ไหวว่ะเฮ้ยดอกนี้มาเท่าไหร่เพื่อนดอกนี้มาเท่าไหร่ปังมาดิเย่ปังมาดิเย่ไปแล้วสองพันหกบาทโอ้โห สุดยอดนะจ๊ะเพื่อนจ๋านะเออพอได้เรื่องอยู่นะจ๊ะอือก็จบการไปเรียบร้อยแล้วก็สามสิบหมุนนะจ๊ะเพื่อนอ่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะเพื่อนได้กำไรมา ห้าพันแปดร้อย บาทนะเออเอาทุนมาแค่แปด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะเพื่อนจ๋านะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยละกันนะเพื่อนนะเออและใครที่สนใจเข้ากลุ่มวัฒนธรรมนะก็อย่าลืมลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยแล้วจ้ะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์เท่านั้นนะจ๊ะเพื่อนจ๋านะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยละกันนะก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับ bye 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 ละโอ้ย อาบาระโอ อาบาระเฮ อาบาระโฮ